สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง tarn Channel นะคะ ตอนนี้นะคะเรากันที่บ้านพุฒมณฑานะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ
ฝนจะตก
สวยมาก นี่คือกระท่อมชาวนา เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูว่ากระท่อมชาวนามีอะไรบ้าง
ฝนก็กำลังจะมานะคะเนี่ย ยืนรอใครคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะกระท่อมชาวนาจะมีอะไรบ้าง
อ๋อ วันนี้ก็มี
มีอะไรข้างใน
อันนี้คือตู้ขายน้ำอยู่ใช่ปะ อันนี้คือตะเกียงเจ้าพายุ มีกระต่ายขูดมะพร้าวด้วย นี่คือสายพานอะไร
อันนี้คือแบบว่ารถจักรยานปั่นขายเมื่อก่อนใช่ไหมที่เขาเป็นแบบขายขนมขายอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ นี่ก็จะเป็นโอ่ง
มีหัวหอมเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ย
นี่นะคะวิถี
เฮ้ยมีวิทยุด้วยอ่ะ
สมัยก่อนเขาก็อยู่กันแบบนี้เนาะ
เนี่ยเขาก็จะมีพายเรือพายวน
แล้วที่ขาด
แต่มันดูไม่วุ่นวายเหมือนตอนนี้
และที่ขาดไม่ได้ของทุกบ้านสมัยก่อนก็คือรูปภาพนะคะ นี่เลยนะคะ รูปภาพตามนี้เลย มีทุกบ้านจริงๆค่ะ
นี่นี่คือเกวียนอะไร ราก
คืออะไรอะน้ำอะไรอะ
มันคือชาเขียวนะคะ แต่ว่า หาถังขยะอยู่ เฮ้ยลูกเจี๊ยบ
นี่นะคะ กระเดื่องตำข้าว
เฮ้ย
ไหนเอ่ยนี่คือลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบตายหมดละ
เหมือนแบบสาวเชียงใหม่
วันนี้นะคะเรามาพร้อมฝนนะคะ เพราะว่า
ใช่มาพร้อมฝนจริงๆอ่ะวันเนี้ยแล้วฝนมาแล้วด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปพาทุกคนขึ้นไปดูด้านบนกันเลยนะคะ
แบบพายเรือด้วยนะ
ไปได้
แต่ไม่รู้ว่า เขาให้เราพายไหมอ่ะ พายไม่เป็น ก็จะมีคลองน้ำนะคะนี่นะคะ
ก็จะเห็นถือสั่นนิดนึงเพราะว่าถือกล้องเองค่ะ อืม
มันมีลูกคิดสำหรับคิดเงินด้วยนะคะเนี่ยนะคะ
แล้วก็ด้านบนนะคะเราสามารถขึ้นไปได้ ตอนนี้นะคะ ก็จะเห็นสื่อชัดนิดนึงเพราะถือกล้องเองนะคะ อืม นี่เป็นแก้วนะคะ เหมือนของแต่ก่อนใช่ไหม จะเป็นแก้วลายดอกไม้แบบ แต่เขาก็จะมีเหมือนเป็นชุดปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ เราสามารถขึ้นไปได้ ก็คือเป็นแบบของสมัยแต่ก่อนที่เขาเก็บไว้อะ นี่ นี่นะคะ เรือนไทยก็สามารถขึ้นได้นะคะ อันนั้นก็คือจะเป็นหอปฏิบัติธรรม นี่ก็จะเป็นเครื่องแบบเครื่องสั่นแรงมาก ฝนก็จะตกนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะก็คือพายเรือได้ มีเรือทั้งหมดสามลำเท่าที่เห็น ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเป็ด เราสามารถเดินข้ามไปตรงนี้ได้ เราจะพาทุกคนเดินข้ามไปนะคะ นี่ตรงนี้ก็คือข้ามได้นะทุกคน ไม่รู้ขึ้นได้หรือเปล่าแต่ว่าขึ้นได้แหละ นี่ มีเรือทั้งหมดสามสองลำดิ นั่นก็คือเป็ดนะคะ นี่ แล้วก็ซูมไปเป็ด น้ำคือแบบใส แต่นี่คือรถอะไรอะ รถขายของแต่ก่อนหรือว่าอะไรนี่แหละ เขาก็จะมีห่วงยางใกล้ๆเราด้วยนะคะ พวกใครแบบว่ายตกน้ำอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็เราสามารถ โอ้ยร้อนร้อน เราสามารถเดินทะลุถึงกันได้ โอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อน นี่คือตาชั่งโบราณ แต่เราไม่เข้าไปในห้องนะคะ
เราก็จะส่องเฉพาะข้างนอกแล้วส่องเข้าไป
ก็คือเข้าได้แหละ แต่ว่าเขาไม่ได้ล็อกไง
ใช่ใช่เดี๋ยวเราลองเปิดเข้าไปนิดนึง
ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ
นี่นะคะภายใน
ก็คือสมัยก่อนจริงอะเขาบอกบ้านไม้ห้ามเดินเสียงดังอันนี้เขาก็ควบเลยอะชอบสีน้ำแบบน้ำเขียว นี่คือเครื่องอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
นี่ไม้พาย
ใช่
อันนี้เป็น
น่าจะเป็นแบบว่าถักทอปะใส่เส้นเอ็นปะ
น่าจะ
เพราะมันมีแบบเป็นช่องของ
เดี๋ยวเราไปดูอีกหลังกันเลยนะคะ เพราะว่าฝนจะตกแล้วค่ะทุกคน
เป็นช่องของใส่เส้นด้ายหรือเอ็นอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีไม้คานสำหรับหาบ หาบน้ำหาบของ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ปวดหัว ต้องกินยา
อ๋อ นี่คือตู้ยาใช่ไหม
แป้ง รัก รัก นี่คือตู้อะไร
เก็บของ
เปิดดูตู้เสื้อผ้าสิ มีอะไรไหม
ไม่เปิดค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ เราก็จะมาดูข้างในกันนะคะ นี่นะคะ
นี่ตู้ยามีฝั่งนี้อ่ะ อ๋อ นี่มันที่ถ่ายหนังเลยอ่ะ โอ้ยร้อนร้อน สวัสดีเจ้า โอ้ เอาพริก คลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ